5-6 วันแล้ว ไม่รู้5 หรือ 6 วัน ไม่ได้ใบหวยนะครับ ตอนนี้เขียวแล้วครับเขียว เปลี่ยนแปลงเป็นเขียวแล้วครับ พึ่งงอกก็มีนะครับ อยู่ในโคน เกิดไม่ทันเพื่อน ดีไม่ตายนะ เกิดไม่ทันเพื่อน เพิ่งโผล่พ้นโคลนนะครับ ใส่ลึก อยู่ลึก หมาย่ำด้วย สนุกดีนะ เราว่าหวาน เราหวานถี่นะ แต่ดูแล้วห่าง ไปถี่ตรงกลางเลยเนี่ย โปะลงโปะลงตรงกลางว่า กล้าเหลือเยอะเป็นเหลืออยู่ตรงกลางไม่เรา กะเน้นตรงกลางนี่แหละ กลางหนาดี ตรงขอบเราก็ว่าหนานะ ว่าทำหนามกันนะ หวานทั้งสองรอบ ตรงที่น้ำท่วมขังหนักๆก็ตรง เน่าครับเน่า ก็จะมีการเน่าเพราะน้ำ ท่วมหลายวัน ขังหลายวัน เราแช่ไว้คืนหนึ่งก็พอ คืนสอง ก็พอได้ คืนสามนี่เน่าแน่นอน ถ้าไม่เอาน้ำออก ตัวอย่าง มาทางนี้ <coughs> มาทางนี้เสมอดี มาทางนี้พอดี มาทางนี้พอดี อย่างหนาๆนี่จะพอดี เหมือนการหว่านกล้าเนี่ย ตรงหนาๆพื้นเยอะพื้นเยอะ มีน้ำซึมด้วย คะนาใหญ่ขนาดนี้ยังซึมออกมาได้เนาะ การซึมของน้ำ คะนาใหญ่2 เมตร มันก็ซึมออกมาได้ พื้นเยอะพื้นเยอะตรงกลางครับ เราเน้น แต่ยังงอกไม่หมด สั้นๆออกมา จมโคลนลึก ตรงที่เป็นแอ่งแช่น้ำมานานนี่เน่า จมโคลนลึกร่องน้ำ เพิ่งงอกครับ ตรงนี้เป็นแอ่งเน่า ตรงกลางกันหนาดี